อ้อมกินเที่ยวเช็คอินรีไวรักไทย เย้
มันเห็นหน้าหนู ตามรอยพี่จองและฮอลแลนด์จ้า ชาสา ชาบู หมาล่านะคะ กระดูกหมูค่ะพี่จองกินอันนี้ฮอลแลนด์กินอันนี้เลิศค่ะขอบอก ด้วยวิวขนาดนี้
อ้อมกินเที่ยวเช็คอินรีไวรักไทย เย้ มันเห็นหน้าหนู
เรามาดูซากุระกันนะคะ อันนี้ซากุระของแท้ ของแท้นะคะที่ หมู่บ้าน รักไทย รีไวรักไทย
พี่นิดเปิดเล็บให้หนูดู เล็บใหม่ดาวิกายืนถ่ายรูปก็ดาวิกาไง เขายืนสวยๆเขาก็สวยแล้วเขายืนเฉยๆ
เรากำลังจะ เดินไปกินข้าว
เป็นตอนกินข้าวนะ นอกนั้นมันเงียบ
หิวขนมมาตั้งนานนั่งกินขนม
ตื่นตาตื่นใจ
ไป กันค่ะ
อุ๊ยชุดสีฟ้านี่ก็หล่อนะเนี่ยเหมาะกับผู้ชายของหนูเลย
ต้องดู
ต้องเป็นชุดแขนยาวกระโปรงยาวถึงจะสวย
เพราะว่ามันจองชุดไว้เลยแล้วก็จองคิว อันนี้จะเป็นแบบเหมือนชุด หลงฉวยฉวยหมาล่าเบียร์วุ้น ปูรักน้ำ อันนี้เป็นประมาณหมาล่า เดี๋ยวพามาซื้ออย่างงอแงสิคะ เดี๋ยวพามาซื้อ ไม่เอาไม่งอแงค่ะ ไม่งอแง ได้กินได้กินแน่นอน ไม่งอแงนะคะ เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำจิ้มให้ นี้เราจะมาลอง หม่าล่ากันนะคะ ชาบูหม่าล่า ชาสา หม่าล่าสายพานตามพี่จองและคอแลน รถจีน ตอนนี้เราอยู่ที่ชาสารักไทยนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืน มากินชาบูกัน ตามรอยพี่จองและฮอลแลนด์จ้า ชาสา ชาบู หม่าล่านะคะ กระดูกหมูค่ะพี่จองกินอันนี้ฮอลแลนด์กินอันนี้เลิศค่ะขอบอก ด้วยวิวขนาดนี้ เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ ตามนี้ครับ อร่อยมาก
สรรพคุณของมันจะช่วยในเรื่องลดความดันไขมันเบาหวานค่ะ เวลาชงก็ใส่แค่ครึ่งช้อนพอนะคะ ไม่ต้องใส่ให้มันเต็มนะคะ
อ่าครึ่งช้อน
แล้วก็ต้องต้มน้ำให้เดือดนะคะ
เราใส่ทีสองช้อนเลย
ลูกค้าต้องนี่ค่ะ น้ำแร่ให้ล้างฝืนชาทิ้งไปรอบหนึ่งก่อน
ได้ อ๋อโอเค
เพื่อให้ใบชาคลายตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำสองแช่ไว้1 นาที
อ๋อค่ะ
มาทั้งหมดกี่ที่คะสี่
สี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ชิมชาไหม
ชิมได้ค่ะชิมฟรีค่ะ
ฝรั่งจะทำให้ชิม
ชาลด20%เลยนะคะ แช่ไว้แค่นาทีเดียวห้ามแช่เกินนะคะ ถ้าแช่เกินมันจะทำให้รสชาติเข้มแล้วก็ขมได้นะคะ
ค่ะ
ชารอบหนึ่ง
แต่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมถ้าแบบอ๋อ
ไม่เป็นค่ะแต่ บางคนก็บอกว่าอาจจะส่งผลให้ท้อง
แต่
สรรพคุณเหมือนเดิม
ผูกใช่ สรรพคุณมันก็จะไม่ดีเท่าแช่1 นาทีนะคะ
ส่งผลยังไงนะคะถ้าแช่นาน
มันจะไม่ส่งผลให้แบบเห็นผลอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าฤทธิ์ชามันแบบ มันเข้มเกินอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แช่ไว้แค่1 นาทีนี้ค่ะ มันเริ่มคลายตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็กดลงได้เลยค่ะ ชาหนึ่งรอบสามารถเติมน้ำได้4 รอบเลยนะคะ
อ๋อ
คือแช่แล้วก็กด
แช่เรากด
ผ่าน
ใช่
กดปุ่มนี้น้ำมันก็ลง
ใช่
มันจะขาย
เนี่ยแล้วก็ได้
ถ้าสีชาที่ดีก็คือสีนี้นะคะ
ชา สีนี้
ถ้าเข้มกว่านี้นี่มันก็ จะขมค่ะลูกค้า
อืม
ชายิ่งดื่มเยอะยิ่งดีต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
แก้วไม่ร้อนแต่ชาร้อนระวังด้วยนะคะ
ค่ะ แก้วไม่ร้อนจะชาร้อนเอา
แล้วไม่เห็นฉันนะ นี่เหมือนกินชามะลิ
ก็ได้มา แค่นี้เอง แค่นี้เอง ชาล้วนๆ โอ้ เรามาไม่ถึงอันนี้ละ <laughs> อิ่มมาก มันเผา วิวยามค่ำคืนนะคะ
หนาวเลย
เออชุดอย่างนี้ก็สวยนะโป
ไปทางนู้นที่ระวังระวังเขาถ่ายรูปอยู่
<laughs> นี่แหละ
อ้าว ถึง แล้ว <laughs> ถึงแล้วกับความหอบ อีกนิดนึง <laughs> นี่คือคลิปสำหรับขี้เมาท่านหนึ่ง นี่คืออะไร
นั่งนั่งบนนี้ค่ะ
ไวน์ลิ้นจี่ จริงเหรอ
อ่ะนี่ไง
ใช่ตรงนี้
ฉันนั่ง
ยังไม่บอกเลยว่ามันคืออะไร
อ๋อ
ไวน์ลิ้นจี่
อันนี้คือไวน์ ผลไม้
ซื้อจากไหน
นี่ซื้อจากหมู่บ้านสันติชน
อืม โอเค
แต่ถ้าซื้อที่นี่190กว่าบาท
ถ้าซื้อที่บ้านสันติชนราคา
250ค่ะ
อืม
อ๋อ โอเคงั้นเราซื้อ
แต่ถ้าซื้อที่บ้านรักไทยจะอยู่ประมาณ190ถึง200ค่ะ
ใช่ เราก็เลยต้องหอบหิ้วจากสันติชนมากินที่รักไทย
ใช่
250มากินที่นี่
ใช่
อ๋อ
โอ้โหเล็งขนาดนี้ เขาบอกให้กินนิดเดียวเธอ เอาแก้วมา
อ่ะมาไง อันนี้แก้วพี่อ้อมมา ตรงนี้ตรงนู้น
โหย ไม่เอาสิเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยว เทนั่นก็ได้กูเอื้อมหนีมาพี่หน่อย แก้วพี่
ขอน้ำแข็งนะ
เฮ้ยอยากได้รูป
Cheers ไม่ร้อนท้องพอให้แค่ปวดอึ
กระเป๋าแต่งหน้าใช่ไหม
นี่เหรอ
เออ
พี่นี่ผมคืออันนี้
คุณพระและอนงไปไหนกันคะ
ไปร่องเรือค่ะ
แล้วเราก็มาถึงนะคะ ภูโคนนะคะ เรา วันนี้เรามานวดสปากันนะคะ เราพา ได้ค่ะ ชืบ มีอาบน้ำแร่ตรงนี้ด้วยนะคะ รีวิวจ้ะ
ออกมาหน้าใสเลย ผิวก็เนียนนะเนี่ย หน้าก็ใสเป็นยองใย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้อมกินเที่ยวด้วยนะคะ